ภาพที่สองที่คุณอยากจะรอคอยมาดูเรียนวันนี้ และเราจะให้มาเปิดกันเลย แต่ว่าในรายการตัวนี้น่าจะมีโหด แต่ เราต้องเผชิญกับเจ้าเดลิกาตัวหุ่นยนต์ให้ได้ และใครจะเป็นผู้ฝ่ายของชนะให้ได้ และก็จะมีอะไรบ้าง และก็มีที่แปลงร่าง แต่คุณต้องระวังด้วยนะครับ โอเค แต่ว่า น่าจะมีหุ่นยนต์ภาค3นะครับ หุ่นยนต์ตัวเท่นะครับ มีนาฬิกาให้ดูนะครับ และเราก็จะไปดูกันเลยปะถ้าใครอยากรับชมรับฟัง เราจะไปดูกันเลยนะครับ โอเค ปะ ไปเริ่มกันที่เริ่มต้นกันเลยนะครับ แต่ว่า อย่าลืมกดติดตามกับกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย วันนี้เราทำการแสดงกันนะครับ ใครที่อยากจะรับชมรับฟังไปเลยว้าว แล้วก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะ แล้วก็ ไปตรงนู้นได้เลย ใครที่อยากจะกดติดตามมากดเลย ก็กดใต้ลิงก์ตรงนี้เลย กดติดตามให้ใต้ลิงก์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปรับชมรับฟังให้ทุกคนรอคอยดูกันเลย โอเค แค่นั้นแหละ ปะเราจะไปรับชมรับฟังและเรื่องของนี้เป็นอะไรกันบ้าง เราจะไปชมกันเลย Let's go ในนั้นที่เราจะมีที่เล่าเรื่องกันนะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไง แต่เจ้าหุ่นยนต์นี้มันจะรับไหวกันไหม กับพวกอเวนเจอร์ที่มันผจญภัย วันที่2ผ่านมา วันก็คือวันที่3แต่ว่าเราจะมาเล่ากันครับ ฉันชอบมาสมัครรับอเวนเจอร์ สนุกจริงๆเลย ใช่ สนุกอ่ะ มันโคตรสุดยอด และก็ออกมาผจญภัย แล้วสนุกมากๆเลย สนุกมาก สนุกมากเลย สนุกมาก สนุกมากที่เราจะทำคอรอคอยได้ สนุกมาก
เมื่อกี้แกพูดเลยนะตี
สนุกมากคือโอ้ย
โอ้อัดไปเข้าไปเลย จะเอาไหมล่ะลองดีเหรออย่าลืมกดติดตามด้วยเฮ้อ แกไม่กดเดี๋ยวต่อยแน่ไป โอ้โหเฮ้ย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 ฉันนอนก่อนนะครับป่ะนอนกัน โอเคฉันจะนอนมานอนก่อน โอ้ อย่าเพิ่งโกนตัวนี้ได้ไหมฉันจะนอนก่อน โวยวายอยู่โวยวายฉันจะนอนกุ้ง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 
โอ้ยเอะอะเสียงดังอะไรตอนนี้ฉันขอนอนก่อนแป๊บหนึ่งนะโอ้ยฉันจะนอนโคตรสบายโอ้ยเดิน ทำดีๆก่อน ทำดีๆโอ้ยสบายสบายโอ้ จัดให้ตรง นอนแล้ว เออ เออเออเออ ฮ่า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 
ฮ่าฮ่าฮ่าแกต้องตายแน่ซะ และแกจะเป็นเรื่องฝันที่ไหน แกก็ต้องตายอยู่ดี ฮ่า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 ฉันออกมาแล้วนะจ๊ะจ้ะจ้ะ เออฮ่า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  ตกใจ เมื่อกี้เราเริ่มฝันกันเหรอ ตกใจ ลุกขึ้นก่อน ฉันง่วงนอนอีกแล้วอ่ะ ใจหายใจหายใจคว่ำเออเออโอ๊ยอะไรมันเตะวะ จะนอน เออเออนอนดีกว่า
เอ้ยเมื่อกี้ฉันฝันไปเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้ย โอ้ยเกือบไปแล้ว
วันที่3ต่อมาครับ อะไรกันน่ะฮะ
ฉันไม่รู้อ่ะตัวนู้นตัวอะไรของมันวะ อยู่นี่ก็สบายจริงๆนะเนี่ย
บ้าวอที่เราไปแคมปิ้งกัน
สบาย
แจ้งที่เราไปเที่ยว
เอ้ย
แซ่บพี่น้อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ห้อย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 
เสียงอะไร ไม่ไม่ไม่
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
โลกกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เย้ โลกกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วโอ้สภาพเรากลับมาปกติขึ้นแล้วเย้เย้เย้ โอ้ย
โอ้ฉันตกมาที่ไหน กูเสร็จโจรและฉันแกล้งตายดีกว่า
ฉันอยากได้อยู่มานานเลยขอหน่อยละกันฉันอยากได้ จับไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้า ฮ่าฮ่า ตายอย่าง slow motion เลย ฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้วมาหาแล้วมาหาแล้วจ้า โอ๊ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย แอะขอตายแล้วกันแบะแบะแอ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 ะ โอ๊ยตีนี่อีอีอีเนี่ยอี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  อีจักจิจักจูจักจูจูจีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ไอเลยไอตีไอไต ไต
ฉันแข็งแกร่ง
เอ้ยกระเด็นไปท้องฟ้าเลย
ในโลกที่ฉันจะจัดการให้มันตายไปเลย
สวัสดี
ฮ่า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 
แอะ ตายแล้วโอ้ย โคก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  โอ้ขอบคุณมากเลยที่ฉันชอบช่วยมาส่งกับฉัน โอ้โห ใช่ใช่โอ้โห ฉันนี่เก่ง ในโลก
คนเงียบๆ
ที่เราทำได้
ผมจะจับมัน
เฮ้ยหัวตายเนี่ย ตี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 จ้าไอ้ โอ้ยโอ้ยตายตายเลย เฮ้ยตีเนี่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 ย กระโดดโอ้ยโอ้ย ช่วยด้วยมาแอะแอะตายตายถ้าสมมติโดนฉันฮอกจะมาแล้วตึงตึงเนี่ยจัดการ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 อ้า โอ้ยเธอเอ้ย โอ้ย เจ็บ เจ็บจังหอยไม่นะฉันมาช่วยแล้วต่อ โอ้ยก็ เออฉันมาช่วยแล้วโอ้ยฉันมาช่วยอ๋อเออ เออเออขอติด เออฉันไม่ไหว จะวิ ไอ้ ชะชะจ้า จ้า เออเจ เออเกือบจะได้อีชะ เออเอา ดึงแน่นจังเออเออเออ เออ เออรักได้แล้วเฮ้ย ทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ โห โอ้ยฉันตกใจไปแล้วเนี่ยฮะเฮ้ยฉันตกใจเหรอเฮ้ยนอนไอ้กว่าหายอ่ะ เอ้ย ฉันขอเล่น
ตอนที่เราไปกันโคตรสนุกจังเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่อนเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยอ่อนเปล่าวะ
อะไร ฮะ อ้าว บอกว่า ฉันอ่อนเหรอเออต่อยมั่งเลยเออค่ะ
เฮ้ยอ่อนเปล่า มา
ตายซะเด็กไปเอ้ยเหี้ย
เออ
ไหนบอกว่าอ่อนไง
ไอ
โอ้ยออกไปได้แล้วฉันขอรักดิ ออกไปสิเอ้ยเหี้ย
เอ้ย เออ ขอนั่งหน่อย ขอนั่งหน่อยเราจะไปแคมปิ้งกัน ขอนั่งหน่อย โอ้ย โอ้ยขอนั่งก่อนแป๊บนึง เออเออเออ เออโหเออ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 โอ้ยโอ้ ฉันนั่งได้แล้วเย้ฉันนั่งได้แล้ว
โอ้ยเฮ้ยรอด้วยฉันนั่งด้วยเฮ้ยโอ้ยหัวทิ่ม โอ้ยเจ็บจังมัดเลยเฮ้ย
โอ้ยขอนั่งหน่อยโอ้ยหัวทิ่ม โอ้ยนั่งได้แล้วขอนั่งหน่อยนะ โอ้ย เดี๋ยวถ้าแกขับเข้าไปเลยได้เลยได้เลย ฉันนั่งเลยนะคะไป ฮ่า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 โอ้ย
โอ้ โห
โอ้โห โอ้โหตายกันหมดเลย โอ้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 โห โอ้ยเฮีย อึบโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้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 ฉันมาเออ เออเออเออฉันมา โอ้ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหน โอ้ยปัดแผลจะเจ็บโอ้ย โอ้ยจะเป็นลมอ่ะโอ้โหเออโอ้ยโอ้ยเออ โอ้โห
ฉันจะเป็นลมอีกแล้วอีกเหมือนคนเลยเหรอเออเออเอาโอ้ยเจ็บเจ็บ
เป็นไรไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยอยู่ที่ไหนกันเนี่ยโอ้โห เฮ้ยรถจะคว่ำไม่นะ โอ้ฉันจะตกแล้วไม่นะ